ระหว่างบุฟเฟ่ เอ็ม เค กับบุฟเฟ่ตี๋น้อยเด็กรุ่นใหม่เขาเลือกอะไรกัน
เอ็ม เค ค่ะว่าชอบกินเป็ดในบุฟเฟ่ไม่มีเป็ด
ไม่มีไม่มี
งั้นก็ชอบ เอ็ม เค เพราะชอบกินมีหยก
ชอบน้ำซุปของสุกี้ตี๋น้อยครับชอบชีสของสุกี้ตี๋น้อยชอบหมูสไลด์ของสุกี้ตี๋น้อยผมลืมว่าผมชอบอะไรอีกสักอย่างอ๋อชอบเพลงสุกี้ตี๋น้อยผมจะร้องได้ทุกครั้งที่ไปนั่งกินสุกี้ตี๋น้อย
ถ้าบุฟเฟ่เลือกตี๋น้อยมันคุ้มค่ามากกว่ากินบ่อย
เลือกตี๋น้อย เอ็ม เค อ่ะรู้สึกว่าควรไปกินกับครอบครัวถ้าอยู่กับเพื่อนอ่ะก็จะกินตี๋น้อย
สุกี้ตี๋น้อยครับถึงบุฟเฟ่เนี่ยผมจะคิดถึงตี๋น้อยมันเหมือนมันเหมือนจำแบรนด์นี้ได้ไปแล้วอะ
จริงๆชอบทั้งสองนะคะแต่ว่าถ้าให้เลือกขอเลือก เอ็ม เค แล้วจริงๆที่บ้านชอบทาน เอ็ม เค ค่ะพอเป็นบุฟเฟ่เนี่ยจะได้กินกับที่บ้านได้เยอะขึ้น
คำถามที่ตอบยากมากเลยเองก็รักใน เอ็ม เค แต่ว่าที่บ้านก็รักในสุกี้ตี๋น้อยมุมมองของคนรุ่นใหม่วันนี้อาจจะตี๋น้อย
บุฟเฟ่ตี๋น้อยค่ะเพราะว่าหนูชอบไปกินกับเพื่อนมากกว่าตี๋น้อยมันเหมาะกับเพื่อนอะ
เลือกบุฟเฟ่ เอ็ม เค ค่ะรู้สึกว่าของดีกว่าแล้วก็มีสิ่งที่ชอบเยอะกว่า
ตี๋น้อยค่ะ
แล้ว เอ็ม เค บุฟเฟ่อะ
คือมันเหมือนเรามีภาพจำอะว่ารสชาติของหมู เอ็ม เค มันจะต้องเป็นยังไงใช่ปะแล้วพอวันหนึ่งเราไปกินแบบที่เป็นบุฟเฟ่อะเราไปกิน texture แบบที่ไม่เคยกินอะมันรู้สึกแบบแปลกๆเหมือนกัน
เอ็ม เค ครับผมโตมากับ เอ็ม เค เลยกินอะไร
กินอะไรไป
กิน เอ็ม เค
สุกี้ตี๋น้อยว่าชอบชีสสุกี้ตี๋น้อยค่ะ
ก็ต้อง เอ็ม เค สิคะโปรใหม่สองเก้าเก้ามันโดนใจ
และบทสรุปก็คือน้องๆคนรุ่นใหม่นะครับชอบกินตี๋น้อยมากกว่าครับกำลังกินอยู่เลยเนี่ย